สวัสดีครับ ผมตะโมโนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ผมในเกม Cabal Mobile สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มาสอนวิธีของการเล่นเกมนะครับ แต่ว่าจะมาแจกโค้ดไอเทมให้กับเพื่อนๆ โดยจะให้เพื่อนๆนะครับ ร่วมกิจกรรมตอบคำถาม ซึ่งคำถามที่จะถามนี้ไม่ยากเลยนะครับ ใครที่เล่นเกม Cabal Mobile อยู่แล้ว หรือเป็นแฟนเกม Cabal Mobile สามารถตอบได้แน่นอนครับ แต่ขอบอกก่อนนะครับว่าโค้ดไอเทมมีจำนวนจำกัดนะครับ แล้วก็ในส่วนของโค้ดไอเทมนะครับ สามารถใช้ได้ หนึ่ง โค้ดไอเทมต่อ หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้น เอาละครับ ทีนี้ก่อนจะไปดูว่าคำถามเป็นยังไงนะครับ เรามาดูวิธีของการรับโค้ดไอเทมก่อนว่าทำยังไง สำหรับการรับโค้ดไอเทมนะครับ ก็คือจะให้เพื่อนๆตอบคำถามนะครับ ที่ผมถามไปก็จะมี สอง ข้อด้วยกันนะครับสำหรับใครนะครับที่ได้คำตอบแล้วนะครับ ก็ให้พิมพ์คำตอบที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับว่าใต้คลิปนี้เท่านั้น แล้วนะครับก็ให้แคปในส่วนของหน้าจอนะครับ ที่เราตอบคำถามนะครับ แคปไว้นะครับ แล้วก็ไปแคปในส่วนของหน้าจอตัวละครนะครับ ก็คือในตัวละครที่อยู่ในเกมนะครับ ก็ให้เราแคปหน้าจอนะครับ แล้วส่งให้ผมใน inbox ทางเพจของเกมมือถือเล่นหาเงินสำหรับเพจเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ ก็อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ส่งนะครับ รูปของที่เพื่อนๆแคปหน้าจอคำถามคำตอบนะครับ แล้วก็ในส่วนของแคปตัวละครเนี่ยส่งให้ผมทาง inbox ในเพจของเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะดูว่าเพื่อนๆตอบคำถามได้ครบถ้วนไหมนะครับ ถ้าเกิดถูกต้องนะครับตามกติกานะครับ ผมก็จะส่งโค้ดไอเทมให้กับเพื่อนๆทาง inbox คืนกลับไปนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับเมื่อเพื่อนๆได้ไอเทมไปแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าเว็บของเกม Cabal Mobile นะครับ พิมพ์คำว่า Cabal M ก็ได้นะครับ ใน Google เพื่อนๆก็จะเจอหน้าเว็บนั่นเอง เมื่อเพื่อนๆเข้าไปในเว็บของเกม Cabal Mobile แล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปในส่วนที่แลกไอเทมนะครับ ก็จะเข้าไปอยู่ในส่วนของที่จะให้ใส่ User ไอ ดี นะครับ เพื่อนๆก็กรอก User ไอ ดี เข้าไปนะครับ ถ้าเกิดใครนะครับไม่รู้ว่า User ไอ ดี ดูยังไงนะครับ ก็จะมีวิธีการดูตรงด้านล่างนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูกันได้นะครับ เมื่อเรากรอก User ไอ ดี แล้วนะครับ ก็ให้ใส่ item code ที่ได้จากผมไปนะครับ แล้วก็กดใช้ item code ได้เลย แค่นี้เองครับสำหรับไอเทมก็จะเข้าไปอยู่ในกล่องจดหมายนะครับ ในส่วนของ Cash Inventory ในเกมนั่นเองครับ เอาละครับทีนี้นะครับเมื่อเพื่อนรู้นะครับในส่วนของวิธีของการที่จะร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ แล้วก็ช่องทางในส่วนของที่จะรับโค้ดแล้วทีนี้เรามาดูคำถามกันเลยนะครับสำหรับคำถามนะครับก็จะมีอยู่ สองคำถามด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นคำถามที่ไม่ยากนะครับคำถามแรกนะครับก็คือ เพื่อนๆชอบเกม Cabal Mobile เนี่ยเพราะอะไรนะครับนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆชอบเกม Cabal Mobile เพราะอะไรนะครับ อันนี้คือคำถามแรกนะครับ อันนี้เป็นคำถามที่ไม่ยากเลยนะครับคำถามที่สองนะครับ เพื่อนๆชอบอาชีพไหนมากที่สุดและเพราะอะไรนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบอาชีพไหนมากที่สุด และต้องมีเหตุผลด้วยครับว่าเพราะอะไรนะครับ ตอบให้ครบถ้วนด้วยนะครับ แค่สองคำถามนี้นะครับ ถือว่าง่ายมากๆนะครับ แต่ว่ามีข้อแม้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องตอบให้ครบถ้วนด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ได้โค้ดไอเทมนะครับสำหรับโค้ดไอเทมที่จะแจกนะครับ ก็จะมีทั้งหมด เก้า โค้ดเท่านั้นนะครับ ถ้าใครพลาดในส่วนกิจกรรมรอบนี้ก็อาจจะต้องรอในรอบหน้าก็แล้วกันนะครับสำหรับการเลือกที่จะให้โค้ดไอเทมนะครับ ก็จะดูอยู่สองส่วนนะครับสำหรับส่วนแรกก็คือการตอบคำถามนะครับ ก็จะดูว่าตอบได้ครบถ้วนไหมนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ ก็จะดูจากลำดับการตอบคำถามนะครับ ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ จะไม่นับจากการที่ส่งให้ในเพจของเกมมือถือเล่นหาเงินนะครับ แต่ว่าจะดูจากการตอบคำถามที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เท่านั้นก็จะเรียงจากลำดับที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปจนถึงลำดับที่เก้านะครับ สมมุติว่าคนที่แปดนะครับ ตอบไม่ครบถ้วนนะครับ แล้วคนที่สิบเนี่ยตอบได้ครบถ้วนก็จะไปให้คนที่สิบแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมตอบให้ครบถ้วนกันด้วยนะครับครับสำหรับใครที่อยากเล่นเกม Cabal Mobile นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์โหลดใต้คลิปนี้นะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดนะครับ แนะนำประมาณนี้ก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าค่อยเจอกันหรือว่าถ้ามีกิจกรรมดีๆนะครับ ผมจะนำมาฝากอีกแล้วกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันสวัสดีครับ